สวัสดีค่ะ วันนี้รับชมไม้เลื้อยนะคะ ไม้เลื้อยในสวนมีอะไรบ้าง ผัก ที่กำลังงามเลยตอนนี้คือมีบวบค่ะ บวบหอม กำลังติดลูกเยอะเลยนะคะ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งตัดแต่งใบ เพราะว่าแต่ก่อนใบเขาหนามาก แล้วก็มาตัดแต่ง ที่พื้นค่ะ คือเป็นรอยใบแล้วก็รอยตัดแต่งนะคะ ตอนนี้ลูกเขาก็กำลังติดเยอะค่ะ ไม้เลื้อยในสวนผัก ผักสวนครัว ผักปลอดสาร ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ กำลังออกดอกเยอะ บวบหอม ถือว่าได้ผลนะคะในการแต่งกิ่งแต่งใบ เพราะว่าตอนที่เริ่มทำเลยคือใบเขาขึ้นเยอะมาก ยอดขึ้นเยอะใบขึ้นเยอะแล้วเขาหนา เขาไม่ค่อยติดลูกค่ะ พอมาแต่งกิ่งแต่งใบ เอาออก เขาก็เริ่มติดลูกให้ลูกดก ดอกก็ออกเยอะค่ะ ผักปลอดสารค่ะ ปลูกเองกินเองสบายใจ ในส่วนของไม้เลื้อยที่เรามีอยู่ในสวนตอนนี้นะคะ บวบหอม ติดเยอะมาก นี่อีกค่ะ ลูกใหญ่ๆ ทำค้างเองปลูกเองนะคะ ใช้ไม้ไผ่ ทำทรงแบบง่ายๆ ดกค่ะ เริ่มดก แล้วก็อากาศนะคะ เข้าสู่หน้าฝน ผลผลิตก็เพิ่มมากขึ้น ไม้เลื้อย ต่อไปนะคะ ไม้เลื้อยที่เราทำค้างให้ก็จะมีบวบหอม แล้วก็บวบงูค่ะ บวบงูตอนนี้กำลังจะติด นี่ค่ะ อยู่ติดกันเลยกับบวบหอมนะคะ บวบงู บวบงูเก็บไปบ้างแล้วนะคะ มีผลผลิตบ้างแล้วค่ะ กำลังจะติด บวบหอม บวบหอมดกๆค่ะ บวบหอมคือเครือเข้าไปไกลมากค่ะ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อย ถ้าเกิดเราไม่ตัดแต่งไม่ตัดยอด ไปได้เรื่อยๆ มาริมรั้วก็มี บวบงูค่ะกำลังติด ไม้เลื้อยชนิดถัดไปนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน น้ำเต้ากำลังขึ้นค้างค่ะกำลังเลื้อยขึ้นค้าง บริเวณนี้แต่ก่อนปลูก ถั่วฝักยาวค่ะ พอถั่วฝักยาวเริ่มหมดอายุ